โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ แรงมันเยอะครับพี่น้อง แห้งมันลายไหม นี่นี่ น่าจะโลกว่าเกือบสองโล นี่ครับ โลกว่าเกือบสองโลปลาเปี้ยปลาเปี้ยกระดำไง เดี๋ยวจะปลดก่อนครับพี่น้องเอ้ยขอปลดก่อนเด้อ เป็นยังไงบาดเนี่ย ย้อนแสง ขีมเราไปสมุดวะ นี่ก็ไม่รู้นะ อ่ะ จวดจวด มาเบ็ดกัน เออติด สองตัว เบ็ดเข้า เข้าไอ้สองตัวเลย เมื่อคืนนี้ก็ เมื่อคืนนี้เอ้ยพี่ยูไม่ได้ปลาผมไม่ได้ดูเบ็ดเมื่อคืนนี้งูจงอาง งูจงอางรูมันก็อยู่แถวนี้แหละ ก็ไม่ ได้กลัวแล้วกะว่าจะซัดกันตายไปข้างอ่ะ แต่ว่างูที่ผมชอบกินนะ ชอบกินก็คืองูจงอางนี่แหละ โอ้ยเสร็จละ คอยอีเมีย อุดยากเทียบบัดนี้ น่าจะเกือบสองโลกว่า เกือบสองโล โลกว่าเกือบสองโลอยู่นี่ ครับ เอ้ยปลาเพี้ยปลาเพี้ย เอ้ยห้าขวง ใหญ่ๆนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วแรงเยอะ เดี๋ยวผ้าพันกันใส่กระชังกัน ผ้าพันผ้าห่อดีก่อนครับ เดี๋ยวล่วงตอนใส่กระชังอีก ประมาทไม่ได้ เจองูกลัวไหมก็ไม่กลัวแล้วงวดหน้าก็มาเหมือนเดิมมานอนกลางเต็นท์อ่ะเพราะมีหมาเฝ้าสามตัว โอ้ยงูมาหมาน้อยไม่รู้เลยมันหันหน้าเห่าเลยหันหน้าใส่งูเลย ผมว่าแปลกๆเว้ยทำไมหมามันตั้งตัว วิ่งวิ่งวิ่ง ไปยังไง ทรงดีแค่ไหนวิ่งดีแค่ เฮ้ยกำมังกำมังกำมังพี่น้อง เสียดายเราดิ ใส่ปาก ผมไม่ได้โยนไกลนะ ปอดมันกวน โยนระยะไม่ไกลมาก ห่อห่อปากกากัน เพราะว่าเดี๋ยวใส่กระชังไว้เดี๋ยวมันร่วง โอ้ยลงยากเลยเฮ้ยดู นะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับปากกา ดูสิ โอ้ งวดที่แล้วก็ได้อยู่ปากกานะ ตามแม่น้ำครับ เดี๋ยวเดี๋ยวงามคอย ขังไว้ก่อน ปลาช้ำ โอ้โหลาบเหนียว